เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย โชคดีเรายังมีลมหายใจต่ออีกหนึ่งวันนะคะในวันนี้ เมื่อวานเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะมีลมหายใจไหม พระพุทธองค์ก็สอนให้เรา มีสติกับลมหายใจวันต่อวัน ไม่ให้โหยหาอดีต ไม่ให้ไขว่คว้าอนาคต ถ้าเราไม่โหยหาอดีตไม่ไขว่คว้าอนาคตเราก็จะอยู่กับปัจจุบันนะเป็นการสร้าง กุศลกรรมให้เกิดขึ้นนะคะ มีจิตและสติอยู่ภายในไม่ส่งจิตออก นะ รับรู้สิ่งที่เกิดในร่างกายของเรา นะ บางรูปบางนามบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรคุณเป็นนั้น คนนั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรคนนี้ คนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรคนนั้นที่จริงไม่ใช่ เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงตัว สำคัญที่สุดคือกิเลสมารเรานี่เอง กิเลสมารที่มันเกิดในใจในจิตของเรา เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริง เราอย่าไปบอกว่าเวลาเราทำอะไรหรือว่าคนนั้นมาทำมามโนกรรมวจีกรรมวกายกรรมกับเราก็บอกว่าคนนั้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราไม่ใช่ เจ้ากรรมนายเวรของเราก็คือจิตของเรานี่เองจิตและสติที่ไม่มีสตินะคะ จิตตะสังขารหรือจิต วิญญาณที่ไปรับรู้รับทราบต่างๆเหล่านี้เองเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา จิตวิญญาณจิตตะสังขารจิตส่งออกจิตปรุงแต่ง จิตหาเรื่อง อันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงลูกๆทั้งหลายที่พูดเป็นประจำว่า สมมติว่าแม่มีคนมา จับจ้วงล่วงเกินอย่างนั้นอย่างนี้ก็มาบอกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแม่ที่จริงไม่ใช่เลย ถ้าแม่ไม่ไปคิดปรุงแต่งไม่ไปเอามาเป็นทุกข์อันนั้นก็ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรกันคนนั้นเขาก็รับกรรมคืนไปเลย กรรมของใครของมันไม่มีใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรใคร เวลาเราแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรก็คือให้ตัวเรานี่แหละนะคะให้ในจิตในใจเรานี่แหละ นะ เพราะว่าจิตใจเราปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา จิตใจเราสร้างสังขารใหม่อยู่ตลอดเวลาอันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริง ขอให้ลูกเกิดสติปัญญาตรงนี้ อย่าไปมองเพ่งข้างนอกว่าคนนั้นทำให้เราคนนี้ทำให้เรามันไม่จบ ถ้าเราไปบอกคนนั้นเจ้ากรรมนายเวรเอาอีกคนหนึ่งเราไปโน่นไปนี่เขาก็มาด่าเรามาว่าเราเพราะกิเลสของเขาเราก็มาบอกเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราไม่จบนะ ถ้าเราคิดอย่างนี้จะไม่จบเลย แต่ถ้าคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรตัวใหญ่ที่สุดตัวสำคัญที่สุดตัวเอกก็คือใจของเราไปแบกเขาไว้นั่นเองเป็นจิตตะสังขารจิตวิญญาณที่ไปรับเอาเรื่องราวข้างนอกนะคะมาไว้ในจิตในใจของเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงของเรานะ ขอให้ลูกๆทั้งหลาย ปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้แหละ เปลี่ยนเจ้ากรรมนายเวรก็คือเปลี่ยนวิธีคิดของเรานี่แหละ เราไม่ยึด เราไม่ไปแบกเรื่องราวทั้งข้างนอกมาไว้ในจิตในใจ เราก็ตัดระบบสังขารนะคะ จิตวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ภายนอก เข้ามาสู่ภายในนะคะ จิตใจของเรา เมื่อสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราที่เรารับรู้รับทราบอันนั้นเราอุเบกขาวางเฉยมันก็จะดับไปเห็นไหม เรามาจัดการเจ้ากรรมนายเวรภายในมันจึงจะสำเร็จนะ ถ้าเราไปจัดการเจ้ากรรมนายเวรภายนอกมันไม่สำเร็จแน่นอน นะจะเกิดมากี่ร้อยชาตินะคะกี่อสงไขยกี่แสนมหากัปก็ไม่ตัดได้ เพราะว่าพอคนนี้เราไป ทำความดีกับเขาเขาก็หยุด ทำลายเราแล้วก็ไปเจอคนอื่นอีกเขาก็ทำลายเราอีกแล้วก็ไปจัดการให้เขาทำดีกับเราด้วยการ พูดดีด้วยการแบ่งปันด้วยการโน่นโน่นนี่นี่เดี๋ยวคนใหม่ก็มาอีก ไม่จบ <coughs> นี่แหละเห็นแล้วยังเห็นวงจรเจ้ากรรมนายเวรแล้วยัง วงจรเจ้ากรรมนายเวรคือตัวเราเองจิตใจของเราเองจิตตสังขารจิตวิญญาณของเรานี่นะลูกทั้งหลาย เปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยน เราอย่ามัวไปเพ่งโทษจ้องโทษเรื่องราวภายนอก อย่าไปส่งจิตออกอย่าจิตหาเรื่องนะ ถ้าจิตไม่หาเรื่องเราก็จะอยู่สงบภายใน จิตใจและร่างกายเรานี่เอง เห็นไหมมันก็จะมีวันจบวันดับนะทำงานภายในของเรามีวันจบ ทำงานทางโลกทำยังไงก็ไม่จบ แต่ถ้าทำภายในจิตใจและร่างกายเรา รับรู้รับทราบเห็นกิเลสภายในร่างกายเราจบแน่นอนจบที่ใจ ที่ร่างกายก็ไม่เกี่ยวกันนะคะเป็นแค่ส่วนประกอบ เป็น สิ่งแวดล้อมให้เราอาศัยร่างกายให้เห็นเวทนาและความรู้สึกเพื่อที่จะฝึกอุเบกขา เพื่อที่จะฝึกกำจัด กิเลสบาปอกุศลสังขารตัณหาอุปาทานในขันธ์ห้าของเรา เห็นไหม ทุกอย่างเรียกหลายหลายชื่อแตกต่างกันไปแต่อันเดียวกันความหมายอันเดียวกันคือกิเลสมารในใจของเรานี่เอง พอเราเป็นกิเลสมารในจิตใจนะร่างกายเราจะพลอยเป็นไปด้วย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตป่วยกายก็ป่วยจิต ร่าเริงเบิกบานจิตก็แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเห็นหรือยัง ฉะนั้นอย่าไป หาเรื่องปรุงแต่งสิ่งภายนอกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราไม่ใช่ มาบอกว่าผีนั่นผีนี่มาทำคนนั้นคนนี้มาใส่ของ นะพระชีบางรูปบางนามหาว่าคนนั้นเอาของมาใส่คนนี้เอาของมาใส่ทำให้ตัวเองป่วยทำให้ตัวเองเป็นโน่นเป็นนี่ นะเกิดจากความโง่เขลาเบาปัญญานะไม่มีปัญญาเป็นปัญหานะคะ ส่งจิตออกไปประเมินข้างนอกว่าคนนั้นเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ เป็นปัญหากิเลสของเราล้วนๆเลย ถ้าลูกอยากจะ พัฒนาปัญญาของเราต้องเดินจิตเดินสติไว้ภายใน คำว่าเดินจิตเดินสติต้องอยู่ภายในอย่าไปอยู่ในร่างข้างนอก ให้อยู่ภายในขอบเขตสารพางกายกายหยาบที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ จะนั่งจะเดินจะยืนจะนอน เราก็รู้รับรู้ไปว่า มันรู้ตัวไหมมันมีสติมันมีจิตอยู่ภายในร่างกายไหมเห็นอะไรที่เกิดขึ้นในร่างกายเราอุเบกขาวางเฉยได้ไหมนี่เอง เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงคือจิตตสังขารจิตวิญญาณของเรา ที่ไปขุดไปคุยเอาสิ่งภายนอกเข้ามาหาเรื่องหาราว ส่งจิตออกไปปรุงแต่งคนนั้นคนนี้ว่าทำให้เราทุกข์ทำให้เราเดือดร้อนไม่ใช่ นะกลับจิตกลับใจมาประเมินตนเองเพราะเราส่งจิตออกนะคะส่งจิตออก เป็นจิตหาเรื่องเป็นจิตตะสังขารเป็นจิตวิญญาณที่ไปรับรู้รับทราบนะ พอจะเข้าใจใช่ไหมลูกทั้งหลาย ตอนนี้ลูกฟังแล้วจะเกิดปัญญาเป็นสุตมยปัญญาแม่พูดให้ลูกเข้าใจนะคะว่าเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงที่ตัวใหญ่ตัวเป้งตัวเอกก็คือจิตของเรานี่เอง นะไม่ใช่ เทพเทวดา นางฟ้าหรือเพราะมนุษย์คนนั้นคนนี้หรือเพราะมารคนนั้นคนนี้มารในใจเรานี่เอง เป็นตัวทำให้เราเป็นไป ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงสอนกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ กฎแห่งกุศลกรรมก็ยุติธรรมเสมอ กรรมเป็นคำกลางกลางไม่แปลว่าดีหรือชั่ว แต่พอเราประพฤติปฏิบัติแล้วเดือดร้อนตนเองเดือดร้อนคนอื่นอันนั้นแค่เรียกว่าอกุศลกรรมเป็นกรรมที่ไม่ดีไม่งามเป็นกรรมที่แนวลบเป็นกรรมที่สร้างปัญหาให้ตนเอง ถ้าเราทำแล้วมีประโยชน์ต่อตนเองและมีประโยชน์ต่อคนอื่นต่อสังคมต่อประเทศชาติต่อจักรวาล อันนั้นเป็นกุศลกรรมนะคะเป็นกรรมบวกกรรมดีกรรมงามกรรมที่พาให้เรา อยู่ในสุคติภูมิหรืออยู่เข้าสู่จิตอิสระจิตสุญญตาจิตนิพพานได้ เห็นหรือยังเห็น ทางเดินนะคะ เห็นทางเดินของจิตแล้วยัง นะ เราอย่าไปโทษภายนอก เราอย่าไป มองภายนอกว่าเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุ สาเหตุเกิดจากจิตของเรานี่เอง เราป่วยเพราะว่าจิตเราเศร้าหมองจิตหาเรื่องจิตโกรธจิตหงุดหงิดจิตโลภจิตหลง ร่างกายป่วยไปด้วย ถ้าจิตตื่นรู้เบิกบานจิตและสติ มีสัมปชัญญะอยู่เสมอรับรู้อะไรเกิดรับรู้อะไรดับอุเบกขาวางเฉยกับมันไม่เอาเรื่องไม่เอาเราไม่ปรุงแต่งต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกาย สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็จะดับไปหมดไปจะเป็นเรื่องทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาหรืออทุกขมสุขมันก็จะดับไปดับไปดับไปทำให้เราอิสระจาก ทุกเวทนาสุขเวทนาอทุกขมสุขเหล่านั้น จิตใจจะเลิศเบิกบานจิตใจจะตื่นรู้เบิกบานจิตใจจะมีสติสัมปชัญญะจะรู้เนื้อรู้ตัว ร่างกายจะพลอยแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสตามไปด้วยกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวา ขยันทำงานตื่นรู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมเห็นแล้วยัง ฉะนั้นเปลี่ยนความคิดชีวิตจะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนความคิดว่าเจ้ากรรมนายเวรคืออยู่เป็นจิตภายในของเรานี่เองเป็นกิเลสของเราเอง เป็นจิตตะสังขารจิตวิญญาณนะคะจิตที่ไม่ได้รับการปรุงแต่ง เมื่อเราฝึกไปฝึกมาฝึกไปฝึกมาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาอยู่เสมอๆต่อเนื่อง นะทำเข้มข้นตลอดเวลาใช้ระยะเวลาต่อเนื่อง นะไปเรื่อยๆนะคะเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วมันจะรู้เห็นนะคะว่าจิตของเราอิสระขึ้น มันมีความสงบสุขขึ้นมีความสันติ ไม่มองโทษคนอื่นไม่เพ่งโทษคนอื่นแล้วแต่จะเห็นภายในจิตของตนเองทำงานว่าอ๋อ จิตเราไปหาเรื่องข้างนอกที่จริงเนี่ยกิเลสภายในเรานี่เองพอเราประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจพอกิเลสมันหมดไปดับไปหรือจิตมัน เกิดสติปัญญาญาณยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นไตรลักษณ์ ถ้าเราอุเบกขาวางเฉยกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นภายในมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามคำสอน กิเลสก็หมดไปจิตตสังขารก็อ่อนกำลังลงและหมดไปจิตหาเรื่องก็อ่อนกำลังลงหมดไป จิตวิญญาณก็หาเรื่องที่หาเรื่องก็อ่อนกำลังลงแล้วก็หยุดนะคะหยุดไปส่งจิตออกอยู่แต่ภายใน สิ่งไม่ดีไม่งามก็หมดไปหมดไปหมดไปเหมือนซักผ้านะซักเสื้อซักผ้าสะอาดมากขึ้นมากขึ้นเช็ดบ้านถูบ้านหลายๆครั้งหลายๆรอบมันก็สะอาดขึ้น นะสะอาดสะอ้านเป็นเงาเวาวับไม่มีฝุ่นจิตเราก็เช่นกัน แค่ใช้ลมนะคะนะใช้ลม สูดลมเบาๆเข้าไป นะกลั้นไว้เป่าออกปล่อยออกดันออกทำอย่างนี้วนไปวนมาวนไปวนมาอยู่กับลมนี่แหละ อยู่กับลมตลอดเวลา นะหมดลมก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะคะจบข่าว ถ้าใครจิตสะอาด ก็เข้าสู่จิตอิสระจิตนิพพานไม่ต้องมาเกิด ถ้าใครยังฝักใฝ่สิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในจิตในใจอยู่ ห่วงสมบัติก็จะมาเฝ้าสมบัตินะอาจจะมาเปิดเกิดเป็นมนุษย์ในบ้านหลังนั้น ห่วงข้าวห่วงของห่วงคนห่วงครอบครัวห่วงหน้าที่การงานก็จะกลับมาหาสิ่งนั้นๆ อาจจะมาในลักษณะมนุษย์ก็ได้ถ้าเรารักษาศีล ถ้าเราหลงสมบัติหลงเนื้อหลงตัวหลงครอบครองก็จะ เข้ามาสู่เดรัจฉานนะคะเข้าท้องหมาท้องแมวที่เราเลี้ยงไว้เข้าท้องสิ่งต่างๆที่เราเลี้ยงไว้ ถ้าเราโกรธหงุดหงิดก็เข้าสู่ท้อง นรกอบายภูมิไปนะคะ ถ้าเรามีแต่ความกลัวหลบหลีกหลบลี้ทำความผิด ผิดกฎหมายกฎหมู่ผิดกฎแห่งกรรมผิดอะไรก็แล้วแต่ไปทำผิดตลอดเวลา นะไปผิดศีลหรือไม่รักษาศีลไปโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ มีแต่ความกลัวกลัวเขาจับได้กลัวเขาลงโทษกลัวเขารู้อันนี้จะเข้าสู่จิตอสุรกาย ไปแอบซ่อนอยู่ที่มืดตามหลืบถ้ำตามที่ชื้นแฉะตามที่สกปรก นะเป็นวิญญาณที่ไม่มีร่างกายแต่ว่ามี ขันธ์ที่2 3 4 5คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยังใช้นะคะยังใช้สี่ขันธ์อยู่แต่ทุกข์ทรมานนะคะทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรก นะคะเทพเทวดาพรหมอรูปพรหม สิ่งเหล่านี้เป็นไม่มีกายหยาบมีแต่กายละเอียดคือมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็จะไปเสวยภพภูมิทั้งสุคติและทุคติภพภูมิตามที่ตนเองทำไว้ขณะที่มีชีวิตนะ ฉะนั้นพระพุทธองค์จึงให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจตลอดเวลา สัญญากับลมเลยลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้เนี่ยไอ้ที่เราได้ท่องมาได้สวดมนต์มาเนี่ยแหละ มีความหมายนะลมเข้าก็รู้สูดลมกระทบจมูกกระทบ หลอดลมกระทบทุกส่วนของร่างกายถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า สูดเข้ามาใหม่จากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเคลื่อนเคลื่อนขึ้นมาสู่กลางกระหม่อมเราก็รับรู้ลมตรงนี้ อันนี้ขณะทำวิปัสสนานะ การเคลื่อนไหวตามร่างกายตั้งแต่บนลงล่างล่างขึ้นบนคือศีรษะลงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า จากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกายและขึ้นบนศีรษะนี่นะเรียกว่าการทำวิปัสสนานี่แหละ มันจะทำให้จิตของเราอ่อนกำลังลงจิตตสังขารจิต มารทั้งหลาย นะ จิตปรุงแต่งทั้งหลายจิตวิญญาณทั้งหลายอ่อนกำลังลงไม่ส่งจิตออกไม่ส่งไปหาเรื่องอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงแล้วก็สงบเรียบร้อยนะคะเชื่องแล้วจิตที่เชื่องแล้วจิตที่ฝึกดีแล้วจะนำความสงบมาให้เรานะ จะไปเป็นเพื่อนของจิตพุทธะที่ถูกห่อหุ้มอยู่ในจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกมีจิตพุทธะถูกห่อหุ้มดูด้วยกิเลส กิเลสมารในใจเรานะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสินบาปอกุศล ทุกสุขทั้งหลายอะไรทั้งหลายที่เราไปสะสมมาหลายภพหลายชาติมันอยู่ในจิตในใจเรานั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสินของเราอยู่หุ้มจิตพุทธะอยู่ นะ มารทั้งหลายกิเลสมารทั้งหลายหุ้มจิตพุทธะอยู่พอเรามาฝึกอานาปานสติและวิปัสสนานะคะสูดลมเข้าปล่อยลมออกสูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลมออก แล้วให้ จมูกทำหน้าที่จิตและสติคอยรับรู้รับทราบไปดูไปเฝ้าไปจ้องไปมอง ฝึกอุเบกขาฝึกวางเฉยนี่แหละ นะกิเลสมารทั้งหลายความชั่วบาปอกุศลทั้งหลายการยึดมั่นตัวตนทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายมันจะหมดไปอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงและมันจะดับไปนิดนะคะมันนิโรธเห็นไหมพระพุทธองค์บอกว่านิโรธคือกิเลสดับ มารทั้งหลายดับนะกิเลสมารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมันหมดไปมันดับไปมันตายไปออกจากจิตจากใจจากร่างกายเราไป นิโรธคือนิโรธจากร่างกายจากจิตใจเราไปนะ ไม่ใช่ไปนิโรธอยู่บนอากาศหรืออะไรเป็นนิโรธอยู่บุคคลอื่นๆไม่ใช่ นิโรธในจิตในใจเราคือกิเลสออกจากจิตจากใจเราไหมนะ เข้าใจกันแล้วยังลูกๆทั้งหลาย ปฏิบัติมันยังจะเข้าใจนะและมันจะมีความรู้สึกว่าอยากจะปฏิบัติ มันมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาในการปฏิบัติ มันมีอิทธิบาทสี่เลย ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นะเข้าใจการทำงานของจิต จิตของเราคือกิเลสเรานี่แหละถ้าจิตยังไม่ได้ฝึก เป็นจิตตวิญญาณและจิตสังขารเนี่ยนะ จิตสังขารจิตวิญญาณหรือจิตกิเลสจิตส่งออกนี่แหละจิตหาเรื่อง จิตหงุดหงิดจิตโกรธจิตเศร้าหมองจิตผิดหวังทั้งหลายเหล่านี้เป็นจิตที่ยังไม่ได้ถูกฝึก ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน นะยังไม่ได้เข้าโรงเรียนอานาปานสติยังไม่มีสติกับลมหายใจยังไม่มีสติกับในร่างกายและจิตใจ ฉะนั้นมาเข้าโรงเรียนอานาปานสติ จิตและสติอยู่ภายในเลยทีนี้ นะ ให้จิตและสติที่ยังไม่ได้ฝึกนะเกาะลมไปนะลมมันอยู่ตรงไหนก็ไปเกาะตรงนั้นนะตามลมไปดูนะลมอยู่ตรงไหนก็จิตสติวิ่งตามเลยอยู่ในร่างกายนี่แหละ นะ เสาะหาดูว่าลมมันอยู่ตรงไหนนะจิตและสติ จิตตสังขารนี่แหละฝึกก่อนฝึกตนเองเหมือนเข้าอนุบาล ถ้าจิตตสังขารจิตวิญญาณจิตส่งออกไปเนี่ยมาเกาะลมหายใจลมหายใจเข้าก็เห็นลมหายใจออกก็เห็น ลมหายใจอยู่ส่วนไหนของร่างกายก็เห็นนี่นะมันจะทำให้เราได้ฝึกอุเบกขาวางเฉย กับทุกเวทนาทั้งหลายแล้วมันจะดับไปหมดไปหมดไปดับไป มันจะอิสระจากทุกข์ตรงนี้เอง มันจะจิตเบากายเบาใจนะจิตตื่นรู้เบิกบานนะ อยู่ในชีวิตประจำวันเราประเมินตัวเองเลยมันจะเป็นคนน่ารักคนใจดีขึ้นมานะ มันจะไม่เอาเรื่องเอาเราไม่ไปโทษคนอื่นว่าทำให้เรา มันจะเห็นว่าอ๋อที่เราทุกข์เพราะเราไปยึดคำพูดเขา ที่เราทุกข์เพราะว่าเราไปเปรียบเทียบกับเขา เราต้องประเมินจิตใจตัวเองไม่ไปเปรียบเทียบคนอื่นนะความก้าวหน้าของ จิตของหน้าที่การงานของอะไรทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องกับเรา อย่าไปเปรียบเทียบข้างนอกเปรียบเทียบภายในเลย แข่งภายในเรานี่แหละ วันนี้เราดีขึ้นมาจากเมื่อวานไหม วันนี้เราไม่ส่งจิตออกไปหาเรื่องใครใช่ไหม วันนี้เราไม่ด่าไม่ว่าใครใช่ไหมนี่นะเขาเรียกแข่งกับตัวเอง อ๋อวันนี้เรารักคนนั้นขึ้นมาเราเอ็นดูคนนี้ขึ้นมา วันนี้เราช่วยเหลือคนนั้นขึ้นมาช่วยเหลือคนนี้ขึ้นมา วันนี้เราได้ทำบุญทำทาน นะวันนี้เราได้ตักบาตรกับพระกับชีกับผู้ที่ปฏิบัติ วันนี้เราได้ดูแลแม่ดูแลพ่อเราพูดดีกับพ่อแม่ เราพูดดีกับคนข้างเคียง นี่นะคะเรียกว่าประเมินตัวเองตรงนี้ ไม่เราอย่าไปประเมินคนอื่นนะเราประเมินจิตของเรานี่ค้นหา นะว่าเราชั่วตรงไหนนะ เอาออกมาให้ได้อ๋อเราชั่วตรงนี้เองเราเห็นแก่ตัวเราขี้เหนียว เราขี้เกียจขี้คลาน เราตอนตื่นสายเรา นะ นอนมากกินมาก นะแต่ทำน้อยเนี่ยทำก็คือเจริญอานาปานสตินี่แหละงานทางโลกทำยังไงก็ไม่จบแต่งานทางธรรมเรานี่แหละจบแน่นอน ลองฝึกดูนะคะลูกนะกิเลสมารที่แท้จริงนะคะมารตัวใหญ่คือมารในจิตในใจของเรา ขอให้ลูกๆทั้งหลายฝึก จิตฝึกใจไปนะคะฝึกเห็นกิเลสภายในจิตใจตนเองนี่แหละแล้วเราจะอิสระจากทุกข์แน่นอนค่ะ